สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล มาเนี่ยเข้ามาใกล้ๆอู้ยแม่ไผกระถามแม่ไผกระถาม คอมเมนต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถามหาลาวพัฒนาของแอดฟินิกซ์สายด่วนวันนี้ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่เป้กระถาคือหมูเจ้าถานั่นแหละ มาแล้วย้ำคำว่าใกล้ๆจ้ะสวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการ วันนี้พี่เป้มีแนวทางตัวเลขสวยๆประจำวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาฝากกับทุกๆคนอีกเช่นเคย แต่เน้นย้ำว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่าน ที่สำคัญที่สุดคือไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะจ๊ะทุกคนจ๋า ซึ่งหลายๆคนก็รอคอย ส่วนอาจารย์แม่นบนยังไม่เห็นนะคะทุกคน เดี๋ยวบอกว่าลาวพัฒนาของแอดฟินิกอุ้ยทุกคน ตรงกับของพี่เป้น้ำเด้อไปหัวกะทิกับเจอหางกะทิคือพี่เป้นี่กับมาคือกันในพี่น้องเอ้ย แต่อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องค่ะฝากพี่น้องสุขุสุขคนใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อแบ่งปันแนวทางตัวเลขสวยๆให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปว่าวันนี้คุณชอบเลขตัวไหนนะคะทุกคนค่ะโอ้ยสิ้นสุดการรอคอยสำหรับแอดฟินิกนะคะวันนี้นะคะไปแบบไวๆไปไวมาไว ขอให้โชคให้หมาให้เฮงให้รวยกันสุขุสุขคนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าอู้ยเจ้าก็บ่บอกเจ้าเชื่อแต่มีแต่ว่าอยู่หั่นแหละแหวะพูดละคนก็ว่าอืมช่วยกันนิดนึง <laughs> แบ่งปันกันนะคะครึ่งครึ่งเออพวกตูพวกคุณคุณทั้งหลายเอาตัวเลขสวยๆไปพี่เป้ก็เอาเวลาทำเวลาแต่ทุกคนมันไม่แบบมันไม่เยอะหรอกเนาะ <laughs> นะคุณต้องเข้าใจเหล่ายูทูบเบอร์เหล่า creator ของยูทูบเบอร์ทุกๆคนเนี่ยทุกคนเอ้ยเป็นอย่าง เพราะว่าเวลาเนี่ยแหละมันเป็นการแบบว่าตามบริษัทกำหนดนะเมื่อก่อนนะสิบนาทีนะซุมื้อนี่เพิ่นลดให้เหลือแปดนาทีนะโอ้ขนาดว่าแปดนาทีนี่อู้เว้าจนน้ำลายเหนียวพี่น้องเอ้ย ไป มันได้ครึ่งทางแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋าแอดฟินิกวันนี้ปล่อยสายด่วนลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาแล้วจ้ะแอดฟินิกให้เด่นห้าและหกเด่นห้าและหกนะคะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเก้า ห้ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่ นะคะ ให้เด่นห้าและหก ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่ ส่วนชุดสี่ตัวจับวิน ใครจะจับชุดสี่ตัวจับชุดสามตัวก็จะเป็น สองหกห้าหก สองหกห้าหก ขอบพระคุณตัวเลขสวยๆทุกทุกท่าน ขอบพระคุณตัวเลขสวยๆจากทุกกูรูทุกสำนัก เน้นย้ำว่าทุกคนต้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ ที่สำคัญที่สุดคือตรงกันมาสามคนแล้ว ของพี่เป้ดูหรือยัง ของพี่เป้ปล่อยตั้งแต่หวยออกปุ๊บสองทุ่มครึ่งพี่เป้ปล่อยออกทันที เด่นห้าวิ่งห้ารูดห้าเหมือนกัน และของแอดใต้ฟ้าก็เด่นห้าวิ่งห้ารูดห้าและของแอดฟินิกเด่นห้าวิ่งห้ารูดห้าแต่ก็ไม่ได้มีใครการันตี ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรเป็นเพียงแค่แนวทาง คุณชอบคุณก็ตาม คุณไม่ชอบคุณก็ผ่านนะจ๊ะทุกคนจ๋าฮ่ากับสี่นาทีขอคือคือหงแท้ <laughs> คือหงแท้ แปดนาทีมันคือหงมันคือยากแท้ล่ะ เห็นไหม เห็นไหม อันนี้คือของแอดฟินิกมันกลับหัวกลับหางกลับหน้ากลับหลังอยู่บ่อันนี้คือของแอดฟินิกนะคะ ที่พี่เป้ให้มานั่นแหละ และหลายๆคนก็บอกว่าอยากจะเอาไปเปรียบเทียบกับ กับใครนะ กับอาจารย์ แม่นบนด้วย ของอาจารย์แม่นบนวันนี้เงียบมาก ทักก็เฉย <laughs> อาจารย์ อาจารย์ฮู้อยู่บ่ว่าเราลูกศิษย์ลูกหา เราแบบอุ้ยเราพร้อมเรารอดูอยู่ อาจารย์โอ้ยอาจารย์ออกมาเบิ่งคลิปพี่เป้แน่ว่า เอฟ ซี ทั้งบ้านถ่าอาจารย์อยู่เด้อ อยากดูของท่านไหนนะคะ ติดตามลาวพัฒนาของท่านไหนกูรูท่านไหนสำนักไหนก็บอกพี่เป้ได้นะ พี่เป้จะเอามาฝากนะคะ ทุกคนค่ะ และและอะไรวะ หลายคนบอกว่าพี่เป้พี่เป้มีชุดสามตัวไหมเอ่ยบอกว่าชุดสามตัวไม่รู้ไม่มี มีอยู่แต่มันก็ไม่เคยถูก เออ มีแบบชอบส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย หลายๆคนก็อยากได้ แม่นไผแม่นไผว่าเลขสิออกหยังอะตอนแรกนี่นะคะสองทุ่มครึ่งลาวพัฒนาสุมเจ้ามักเลขหยังว่ามา อุ้ยเดี๋ยวนี้นะ อันเลขลาวเนาะอั้นคือกันนะ มันบ่ได้อั้นแต่เลขไทยเลยนะแม่น มือมือนั่นนะมีอันนะคนส่งมาให้พี่เป้เลขนี้อั้นว่าซะเลย ฮะแต่ว่าลาวก็อั้นดีเดี๋ยวนี้นะโอ้พี่เป้เลขลาวก็อั้นเลขหุ้นเดี๋ยวนี้ก็อั้นเหมือนกัน ถ้าคุณชอบก็ตามได้นะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะ แบ่งปันแนวทางเท่านั้น เพราะมันไม่มีใครการันตีเราได้นะ ว่าตัวเลขมันจะออกอะไรนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าให้ชอบส่วนตัววันนี้ของพี่เป้ก็จะมี ห้าเก้าเนี่ย ห้าห้าสามห้าสี่ห้าเก้าพี่เป้ชอบอืม แต่ว่ามันต้องมาแหละนะแต่ที่แน่ๆนะวิ่งห้ารูดห้านะคะรูดคือรอดพี่เป้ บาทหนึ่งอะไรเงี้ยบาทหนึ่งสองบาทนะคะอย่าไปทุ่มทุนสร้างมากแล้วนะเผื่อมันไม่มาเผื่อใจเอาไว้ด้วยเผื่อมันไม่มานะคะทุกคนให้ทุกคนโชคดีเด้อ เจ้าหน้าที่แล้ว โอ้ยยังพอนอด แปดอยู่คือหึงเถอะวะ จึ้งเบื้องหน้า <laughs> จึ้งเบื้องหน้ากันซะก่อนสะพี่น้องจ้ะ อืม กดแชร์หรือยังกดไลค์หรือยังกดมีหยังให้กดกดนะจ๊ะทุกคนมีอะไรให้กดกด มีใครสายด่วนอีกไหมด่วนกว่านี้มีอีกไหม หรือใกล้ๆไหม ถ้าสมมุติว่าถ้าถ้าสมมุติว่าฝนไม่ตกบ้านพี่เป้ ถ้าพี่เป้ไลฟ์ไลฟ์สดได้ตอนสองทุ่มครึ่งเนาะ ถ้าพี่เป้ไลฟ์ได้นะเราเจอกันนะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครแล้วก็ฝากดูคลิปอื่นๆที่พี่เป้ลงด้วยนะไม่ใช่จะดูแต่ลาวพัฒนาเด้อ <laughs> หลายคนบอกว่าทำไมพี่เป้ไม่ลงฮานอยบ้างช่วงนี้ทุกคนค่ะพี่เป้ลงฮานอยไม่ได้นะคะพี่เป้ก็ยัง ยังแม่นคือเก่า <laughs> ยกหางเจ้าของอีกแล้วพี่เป้ก็ยังแม่นคือเก่าเลยละไอ้ฮานอยน่ะ ลงไม่ได้เลยลงแล้วโดนแบนลงแล้วช่องโดนแบนเอาแค่ลาวนี่แหละหอมปากหอมคอนะคะไปเร็วเด้อเผื่อสิบแปดนาทีเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย